สวัสดีครับคุณสมบัติชาป่าเมือง ผมมาเที่ยวสตูลครั้งแรกพาผมไปเที่ยวหน่อยสิครับหวัดดีครับได้ไปไหนบอกมานี่พาไปเที่ยวเอง มาสตูลทั้งทีต้องไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะสิครับได้เฮ้ขาเรือลักลอยนี่ไม่ก็มาเรือเครื่องสปีดโบ๊ทสี่น้อยโด แล้วเราจะไปขึ้นเรือที่ไหนกันดีล่ะครับพี่สมบัติ นี่ที่นี่เลยท่าเรือปากบาราไปกันเลยตามฉันมา ออกเดินทางได้ <laughs> เห็นไหมบอกแล้วเครื่องสปีดโบ๊ทโอ้โห เกาะหลีเป๊ะถึงแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้โหสบายจังเลยอ่ะหาดขาวขาว <laughs> ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่เกาะหลีเป๊ะยังไม่ถึงที่ใจเย็นๆไอ้นี่เขาเรียกว่าเกาะไข่โอ้เกาะไข่ที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองสตูลนั่นเหรอครับโอ้ย ริมทะเลทำให้เป็นทะเล เติมทะเลโอ้ยร้องเพลงสบายจังเลย <laughs> ไม่ใจนะก็สบายนะสิครับนี่แค่เกาะไข่นะสบายอย่างนี้แล้วเกาะหลีเป๊ะจะสบายขนาดไหนคุณมาเที่ยวหรือยังครับเกาะไข่ ใกล้ๆเกาะหลีเป๊ะสตูลบ้านของคุณเองอะคุณมาหรือยังโอ้ถึงแล้วเหรอครับเนี่ยน้ำใสแว้งเลยอะน้ำใสแว้ง คนตายคนกลางผืนน้ำใสแว้งเหรอถึงแล้วเหรอครับเกาะหลีเป๊ะน้ำใสกลิบเลยอะนะครับทำไมเกาะมันเล็กจังเลยอะไม่ใช่เกาะหลีเป๊ะไอ้นี่ไม่ถึงที่นี่เขาเรียกว่าเกาะหินงามโอ้เกาะหินงามเหรอครับโอ้โหก้อนหินแต่ละลูกแต่ละหน่วยนี่ทำไมมันงดงามขนาดนี้เนี่ยหรือว่าคนสมัยก่อนจะกลึงก้อนหินให้มันกลมแล้วมาโยนทิ้งไว้เป็นล้านๆลูกเลยอะครับเฮ้ยไม่ใช่ไอ้นี่เป็นธรรมชาตินี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะเกาะหินงามบ้านเราแล้วหินทุกหน่วยทุกเม็ดนี่ไม่ก็มาแล้วกลึงแล้วกลมแล้วงามเหมือนกับเขากลึงมาปะนั่นเลยโอ้โห อัศจรรย์ใจจริงๆนะครับนี่เกาะหินงามนะผมยังทึ่งขนาดนี้เลยอ่ะแล้วจะไปถึงเกาะหลีเป๊ะจะขนาดไหนเนี่ยเฮ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวพาไปเองแล้วผมอยากไปแล้วล่ะสินี่เรากำลังไปเกาะหลีเป๊ะใช่ไหมเนี่ยเออแน่นอนนี่เห็นไหมแกถึงแล้วใจรอมๆโอ้โห น้ำใสเว้งปะนี้กระโดดตูมเดียวเลยนะจมเลยโดดตูมเดียวแล่น้ำใสปะนั่นแหละถึงแล้วเหรอครับ นี่แหละเกาะหลีเป๊ะลงเล่ตัวนู้นเลยชายหาดก็ตาโอ้โห ชายหาดสวยจังเลยมีที่นั่งที่พักบ้างไหมเนี่ย มียั่งจังเสียจังหูไม่ต้องห่วงที่พักที่นั่งยั่งลุยไม่ก็มานี่เห็นไหมที่นั่งริมหาดบายบายอีกินอะไรอีนอนพักตรงไหนปันปรือนี่ไม่ก็มาเขาบริการถึงที่ถามตนเลยว่าตอนนี้พักตรงไหนให้บอกชาตินี่แทนพาไปพักเอง ผมขอพักที่รีสอร์ทดีๆได้ไหมครับ ไม่ต้องห่วงรีสอร์ทที่นี่ดีทุกรีสอร์ทบริการดีทุกรีสอร์ทไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นเลยแล้วเรื่องอาหารการกินล่ะครับนี่คุณมาหรือยังครับที่เกาะหลีเป๊ะบ้านของคุณเองอ่ะโอ้นี่ใครอีกอะครับเนี่ยไอ้นี่สงสัยเป็นดารา มาจากประเทศนอก โอ้เขานั่งสบายจังเลยอะนะครับ โอ้ไม่ต้องห่วงที่นี่นั่งใบทุกมุม โอ้นี่มีฝรั่งมังค่าเดินเที่ยวกันเลยอ๋อนี่ไง ที่ผมถามเมื่อกี้กาแฟนั่นไงครับไม่ต้องห่วงที่นี่ก็มีบริการอาหารเช้าทุกเช้าและนี่นักท่องเที่ยว สวัสดีค่ะพี่สบายไหมคะเกาหลีเป๊ะอ๋อสบายนะครับน้องวันหลังมาเลยนะพี่ชอบจังเลยอ่ะค่ะพี่ปอยสบายไหมคะเกาหลีเป๊ะสบายมากเลยจ้ะน้องเฟิร์นที่หลังเรามาเที่ยวกันอีกนะเกาหลีเป๊ะพี่อยากจะมาเลยอ่ะค่ะพี่ปอย <laughs> เห็นไหมไม่ก็มาไม่ต้องห่วงนะครับ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจหัวเช้าเช้ามีจิบกาแฟอาหารเช้ารุยจังหูทุกรีสอร์ทบริการดีทั้งเพียนที่เกาหลีเป๊ะสตูลบ้านเรามาได้เลยทุกวันที่ขี่เรือที่ท่าเรือปากบาลาครับ วันนี้ก็ต้องจากลากันไปก่อนแล้วเกาหลีเป๊ะเกาหลีเป๊ะสตูลบ้านชานคุณมามั่งแล้วไม่แต่ไม่มาที่ตีตัวเลยนะครับ นี่ขาเรือลักลอยเอง ไม่ใช่แป้งนี่โอ้โหสบายครับ ผมมาเที่ยวครั้งนี้ผมประทับใจที่สุดเลยนะครับ เห็นว่าหาดสไลด์ติดอันดับ 6 ของโลกเกาหลีเป๊ะ1ใน 20 ของโลกมหัศจรรย์จริง ๆ คุณมาหรือยังล่ะครับเกาหลีเป๊ะสตูลบ้านของคุณเองอ่ะคุณยังไม่มาเลยใช่ไหมผมมาจากแดนไกลผมยังชอบเลย <laughs> มาได้เลยครับเกาหลีเป๊ะสตูลบ้านชาน <laughs> ยินดีต้อนรับ